ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูระดับอนุบาล 2 คุณครูจิราและคุณครูแอมค่ะ และในวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมคณิตศาสตร์น่ารู้นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมการเรียนรู้รูปร่างรูปทรงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกับคุณครูแอมกันก่อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้คุณครูแอมก็จะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจอง เรื่องรูปร่างน่ารู้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆท่องตามคุณครูแอมมาเลยค่ะ รูปร่างมากมาย
รูปร่างมากมาย
หลากหลายชนิด
หลากหลายชนิด
มีทั้งสามเหลี่ยม
มีทั้งสามเหลี่ยม
วงกลม
วงกลม
วงรี
วงรี
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ดี
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ดี
อีกทั้งยังมี
อีกทั้งยังมี
ดาว
ดาว
และหัวใจ
และหัวใจ
อีกรอบนะคะ รูปร่างมากมาย
รูปร่างมากมาย
หลากหลายชนิด
หลากหลายชนิด
มีทั้งสามเหลี่ยม
มีทั้งสามเหลี่ยม
วงกลม
วงกลม
วงรี
วงรี
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ดี
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ดี
อีกทั้งยังมี
อีกทั้งยังมี
ดาว
ดาว
และหัวใจ
และหัวใจ
เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า คำคล้องจองรูปร่างน่ารู้นั้นที่เราท่องไปแล้วมีรูปร่างอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้รูปร่างและรูปทรงต่างๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
รูปนี้คือรูปสามเหลี่ยม ลักษณะรูปสามเหลี่ยมมีมุมสามมุมและด้านสามด้านที่เป็นส่วนของเส้นตรง เรียกว่า รูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปนี้คือรูปวงกลม ลักษณะรูปวงกลมมีขอบเป็นเส้นโค้ง ไม่มีด้านและไม่มีมุม เรียกว่า รูปวงกลมค่ะ แต่รูปวงรีมีลักษณะยาวรีกว่ารูปวงกลม คล้ายรูปไข่ เรียกว่า รูปวงรีค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ ด้านที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากัน เรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ รูปดาว ลักษณะของรูปดาว เป็นลักษณะดาวห้าแฉก เรียกว่า รูปดาวค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของรูปร่างและรูปทรงไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆก็คือให้เด็กๆนะคะ ลองสำรวจสิ่งต่างๆนะคะ สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราดูนะคะ ที่อยู่ที่บ้านว่ามีรูปร่างและรูปทรงอะไรบ้าง เหมือนสิ่งของอะไรบ้าง อย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณครูแอมมีตัวอย่างมาให้ดู ก็คือสิ่งแรกเลย อันนี้คือ อะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นรูปนาฬิกา มีรูปร่างวงกลมใช่ไหมคะ ทรงกลมรูปร่างวงกลม จะมีขอบเป็นโค้งไม่มีมุม เรียกว่า รูป วงกลมค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือ หนังสือนิทาน เด็กๆลองดูสิคะว่า รูปร่างนี้เป็นรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ รูปร่างนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีมุมอยู่สี่มุม ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมอยู่สี่มุม และมีด้านทั้งสี่ด้านเท่ากัน จึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้มีรูปร่าง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ให้เด็กๆสำรวจสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอ ที่เด็กๆนำเสนอผลงานเหมือนคุณครูแอมและคุณครูจีลานะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของเรา ให้คุณครูและเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน รับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูในระดับอนุบาล 2 ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ